เฮามีเมนูหมกกบ
หมกกบใส่หยวก ตอนนี้ก็ปั๊มต้นกล้วยแล้ว
เราก็ต้องเอา
หลังบ้าน
ต้น หมกกบใส่หยวก
ปั๊มต้นกล้วย แล้วจะเอาหยวก
มดแดง มดแดง
ต่อจากนี้เฮามาลอกเอาหยวกอ่อนๆ ขาวๆ หยวกกล้วยอ่อนๆ ขาวๆ ก็จะไปตำจักหน่อยใส่กบ แซ่บๆ ครับ ตอนนี้กำลังลอก
ขาวจุ๊ ขาวชมพาน พอ สามหน่อ ขาวๆ
โอ้ เครื่องเฮา อันนี้ผักอีตู่หน้าบ้าน ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง หยวก ขาวจุโละ กบ มันหยาบๆ เลย
เอามาตำเครื่อง พริก
ตำพริก อันนี้ก็ช่วงเวลาตำเครื่อง ตำให้มันเข้ากัน ให้แหลกๆ
แล้วก็
ใส่ใบมะกรูด
ตะไคร้ใส่ลงไป
ตะไคร้
ใบมะกรูดใส่ลงไป
ตำ ต่อไปก็ตำบาดทีนี้
ใส่ใบมะกรูดใส่ลงไป ตำ ตำ ตำเครื่องแล้ว เดี๋ยวไปดับไฟ มีน้ำพอ ตอนนี้ก็ตำเครื่องเป็นที่เรียบร้อย เอาเครื่องใส่ เครื่องใส่ กบ กบสองตัว เครื่องแบบเน้นๆ เลย
เติมแบบเน้นๆ เลย คลุกเคล้าเข้ากัน ตอนนี้ใส่หยวกครับ ตำหยวกด้วยแล้ว โอ้ หยวกอ่อน หวานๆ เน้นๆ เลย แจ๋ว ที่ลงพวกลูกโดดก็มี ป้า ลูกโดด เต็ม ผักอีตู่ลงไป สดๆ เพิ่มความหอม ใส่ต้นหอมไป สุดยอด เรียบร้อย รอหมก ดังไฟ เฮาสินึ่งใส่หวด แซ่บๆ ตองล้น ตองล้น ล้นตอง ล้นตอง ห่อแล้วบาด ห่อแล้วครับ ห่อแล้ว ห่อหมกกบ ครับ สามหมกแล้ว ห่อหมกกบ สาม สี่ ห้า โอ้ ห้าหมก สี่หมก เอาหมก เอาห้าหมก หม้อหนึ่ง ข้างเตา หม้อหนึ่งข้างเตา เอาหมกไปลงหม้อนึ่ง หมกครับ นี่ ฟาบ สวยๆ ไปเลยทีเดียว หมกกบ